ฉันเป็นนักพากย์ พวกแกกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวไหม
พวกแกกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเป็นนักพากย์ จะฆ่าให้ราบเป็นหน้ากลอง <laughs>
จะฆ่าให้ราบเป็นหน้ากลอง
ฉันเป็นนักพากย์
พอจะกินอะไรก็อยากแต่ข้าวหน้าเนื้อ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเนื้อนุ่มๆ คิดจะลองสักทีก็ต้องข้าวหน้าเนื้ออ่า ต้องต้อง พอจะกินอะไรก็อยากแต่ข้าวหน้าเนื้อ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเนื้อนุ่มๆ คิดจะลองสักทีก็ต้องข้าวหน้าเนื้ออ่า ต้องต้อง
และถ้าสามารถเรียกแขกได้ครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่ ก็ถือเป็นอันว่าหมดหนี้แปดล้านเยนทันที และถ้าสามารถเรียกแขกได้หนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่ ก็ถือว่าเป็นอันหมดหนี้แปดล้านเยนทันที